สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงนะคะ พี่น้อง ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ ท่านออกมาซื้อของนะคะ น้องลิซ่าอยู่กับพ่อค่ะ บรรยากาศ เย็นมากๆเลยนะคะ หนาวเย็นมากๆเลยค่ะมื้อนี้ฝนตกน้ำนะคะ ถ้าบรรยากาศแบบว่าหิมะบ่ทันตก มันสิหนาวแฮงค่ะพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งฝนนะคะ นี่ออกมาสภาพนี้เลย ออกมาสภาพนี้เลยค่ะ ทุกคน หนาวค่ะ หนาวแฮงไม่อยากเห็นหยังเลยนะคะ ยังออกมาจากบ้านนะคะ หนาวบ่อยากเฮ็ดหยังบ่อยากขยับเฮ็ดหยังเลยนะคะ พี่น้อง รู้สึกว่ามื้อนึงเวลาเบิดผ่านไปไวขนาดเลยนะคะ บรรยากาศเป็นตานอนเล่น แต่ว่า ท่านออกมาซื้อของนะคะ พี่น้องต้องการพวก เนื้อสัตว์นะคะ อยากมาซื้อไก่ซื้อเนื้อ เพราะว่าบ่ได้ไปมาร์เก็ตกันค่ะทุกคน ให้พ่อน้องลิซ่าเบิ่งลูกนะคะ ขอออกมาคนเดียวค่ะ ทักทายทุกคนจากตุรกีนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนๆซ่ากับขออภัยด้วยค่ะ ช่วงนี้ตุรกีกับอากาศหนาวค่ะทุกคน อากาศหนาว บรรยากาศมืดมัวนะคะ รู้สึกว่ามีแดดอยู่สองมือค่ะทุกคน มีแดดออกอยู่สองมือนอกนั้นก็ นอกนั้นก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถนนก็ เปียกชื้นไปเบิดเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายมาสวัสดีมาเยี่ยม มายามกันด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปเบิ่ง market ก่อนนะคะว่า market ใดมีเนื้อ มีไก่มีเนื้อนะคะ แบบใหม่ๆนะคะ ถ้าบ่มีก็สิได้ไปร้านอื่นนะคะ ต้องรอเบิ่งก่อนค่ะ ทุกคนบางทีเนื้อบ่สดนะคะ เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว เมียว เมียวเมียว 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 ได้ของมาสองถุงนะคะ ทุกคน หลังจากที่ไป market มานะคะ โอ้ย ฝนตกอีกแล้วค่ะ เข้ามาบ้านค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ มืดมืดมัวมัวสลัวแบบนี้นะคะ มาคนเดียวค่ะ ซื้อไก่ เค เอฟ ซี ซื้อ ซื้อไก่สดนะคะ ว่าสิซื้อเนื้อเนื้อบ่ เนื้อบ่สดค่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อนะคะ อ่ะแมวสิมากินซะแล้ว No, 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 no. ก็คือได้มาแล้วนะคะ นี่มันคือ เค เอฟ ซี You take up already?
Together.
อันนี้ we cut ลูก We need knife.
What not?
We need knife ลูก Bingo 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 star.
And I like Mommy.
โอ้ตันแดนอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือ เค เอฟ ซี นะคะ เค เอฟ ซี
K F C.
อากาศหนาวไปไหนไม่ได้ก็ต้องอาหารแบบ นี้นะคะ
I like K F C. I like K F C.
เค เอฟ ซี You like เค เอฟ ซี
Yeah.
Look, look me, look เค เอฟ ซี
Why is have this and circle K F C?
They have second one also.
Yeah, look, they have yellow.
Yes.
Yellow. I will eat this.
น่ากินอยู่นะคะ
Honey, it's hot, hot.
อ๋อเค เอฟซี นะคะ แบบช่องฟิตแช่ฟิตไว้นะคะ
Honey, it's hot.
You like it?
Yeah, there's a big one.
Oh yes.
They have a new ones.
อื ม
They have the biggest new one.
เอาใจเด็กน้อยนะคะเด็กน้อย
And
อยากกิน
they have the biggest new one.
โอเค
Wow, it's giant.
We can eat it.
Yeah, it's so much big.
ป่ะนะ
Honey, we can eat the mouth. <laughs> Like
เนี่ยมา look.
that one, a chicken mouth.
This one.
Buddha.
Oh, okay, okay, we can eat.
It's have a mouth.
Okay.
Wow, bubbles! The tsunami is coming. The mighty dragon is floating.